ในสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบกันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังผ่านทางวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์ รวมทั้งท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยานะคะ ออกอากาศทุกวัน จันทร์อังคารพุธเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันจุ๋มสุนีเวสารัชชานนท์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และขอแนะนำทีมงานในวันนี้นะคะน้องเบนกิติชาญชนยุทธรับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเสียง ขออภัยค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ควบคุม Facebook Live และพี่โรสปียาโรนุชิตนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเสียงและรับโทรศัพท์ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถร่วมรายงานสภาพอากาศของท่านได้ที่เบอร์ 02 383 9003 02 383 9004 ค่ะสำหรับ ท่านที่ชมผ่านทาง Facebook Live สามารถสอบถามข้อมูลนะคะและก็รายงานสภาพอากาศของท่านได้ที่ข้อความใน Facebook ได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะอากาศจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาติดตามกับท่านวิทยากรในวันนี้นะคะท่านผอ.ชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูน
ครับสวัสดีครับน้องจุ๋มและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนะคะ
ครับ
ทั้งฟ้าทั้งแสงทั้งเสียงมาครบเลยค่ะฝนแรงมากค่ะฟ้าก็แรงด้วย
<laughs> ครับ ครับผม อ่า ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็จะบอกว่าแจ็คพอตที่กรุงเทพไปแล้วกันเนาะเพราะเขาก็มาในขณะที่ว่าความกดอากาศสูงนี่แหละที่เขาแผ่ลงมา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนก็เป็นการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับจาก ประเทศจีนนี่แหละที่แผ่เข้ามาและเข้ามาเป็นลักษณะ ที่ความกดอากาศสูงและบ้านเราเองเนี่ยในช่วงของกรุงเทพเองมันจะมีลมฝ่ายใต้ที่ขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นลักษณะของการประสอบของลมที่อยู่ในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑล นะฮะก็
อื ม
มาตกอยู่ในกรุงเทพของเราค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปริมาณฝนมากที่สุดก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ ใช
นะค่รับค่าสถานีตรวจวัดของเราเองเนี่ยก็อยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบางนา
ค่ะ
วัดได้ 68.5 หรือไงเนี่ยนะครับนะฮะ
อืม
ที่กรมอุตุเองแล้วก็ที่กรุงเทพมหานครเองเมื่อกี้นะครับก็ตกอยู่ 82 นะฮะก็ตกอยู่ในกรุงเทพในเขตสัมพันธวงศ์
ค่ะ อ๋อ
นะครับดังนั้นในตัวนี้ก็เลยว่ามา เป็นอะไรที่กรุงเทพที่เจอแจ็คพอตแต่วันนี้ก็คงจะไม่ได้เยอะแบบเมื่อวานนะครับผมซึ่งเมื่อวานซึ่งเขา เพิ่งแผ่ลงมาซึ่งมาถึงตอนกลางคืนแล้ววันนี้ก็จะทรงตัวอยู่ก็อาจจะยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางที่แต่ก็คงไม่ได้รุนแรงเท่าแล้วนะครับผมแต่ยังมีฝนอยู่นะครับผม
อื ม ค่ะค่ะนั้นรบกวน พี่ตูนสรุปลักษณะอากาศประจำวันนี้หน่อยนะคะ
ครับประจำวันนี้นะครับผมในวันนี้เราต้องมาดูว่า ไอ้แผนที่อากาศของเราเนี่ยก็จะเป็นความกดอากาศสูงเองเนี่ยที่ถ้าใครติดตามเองก็ยังเห็นว่าเป็นริมความกดอากาศสูงเนี่ยที่ยังคง แผ่ลงมาอยู่นะครับผ่านประเทศจีนตอนใต้เวียดนามลาวแล้วก็ทางตอนบนของประเทศไทยก็คือทางด้านภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราอยู่เป็นลักษณะของความกดอากาศสูงและตัวของเขาก็ลงทะเลไปแต่อีกตัวหนึ่งที่ยังคงเป็นปัจจัยด้วยก็คือในเรื่องของความกดอากาศต่ำที่ออกกำลังลงจากจามีนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
ที่เขายังคงมีการไหลเวียนของกระแสอากาศอยู่ทางด้านทะเลจีนใต้ ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวทางตอนใต้ของไหหลำนะครับก็ความกดอากาศสูงลงมาลมหนาวก็ลงมาลมตัวนี้ก็จะม้วนเข้าไปหาความกดอากาศต่ำตัวนี้ได้
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือพายุไต้ฝุ่น
อ
ของเลย
ื
นะครับพายุไต้ฝุ่นของเลย
ม
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับแล้วเขามีการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือที่จะผ่านหัวเกาะลูซอนนี่แหละนะครับแล้วก็จะเคลื่อนไปทางไต้หวัน ซึ่งตัวนี้เป็นพายุที่มีขนาดใหญ่และความกดอากาศสูงก็อยู่ทางประเทศจีนด้วยตัวนี้เขาหมุนค่อนข้างแรงก็จะดึงอากาศเย็นตัวนี้ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆดังนั้น
อืม
ริมความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบ้านเราอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหน
อืม
ดูเหมือนตัว center เขาไปแล้วแต่ว่าตัวอิทธิพลของเขายังมีอิทธิพลต่อบ้านเราอยู่ นะฮะและตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านทะเลจีนใต้
ค่ะ
ก็ยังมีความชื้นที่พัดเข้ามาอยู่
อือฮึ
นะฮะงั้นบ้านเราในช่วงนี้จะเป็นทั้งอากาศเย็นที่เย็นลงมาบ้างนะครับแล้วก็มีฝนที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าฝนยังไม่ได้หายไปสนิทนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่พอไอ้หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลจีนใต้เนี่ยเขาหายไปตัวความกดอากาศสูงก็จะลงมาได้ดีมากกว่าเดิมนะครับก็จะทำให้บ้านเรานั้นอากาศเย็นลงได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของวันนี้บ้านเรายังแปรปรวนอยู่
อื
นะครับ
ม
มี ทั้งความกดอากาศสูงที่ลงมาลงน้ำไม่เต็มที่แล้วจะมีความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับก็ทำให้มีลมตะวันตกและตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาและมีลมพัดสอบที่เกิดขึ้นบ้านเราก็จะมีฝนที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ภาคใต้เองก็จะมีการกระจายที่มากกว่าเดิมนะฮะใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับประมาณ 60%
ค่ะ
นะฮะของพื้นที่แล้วฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับบ้านเรายังมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับฝนตกหนักก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทางด้านภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับพี่น้องประชาชนทางด้าน
อืม
แถบดังกล่าวก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับผม
ค่ะ งั้นเรามาติดตามสภาพอากาศรายภาคกันเลยนะคะเริ่มจากภาคเหนือเลยค่ะ
ครับ ภาคเหนือเองเนี่ยในช่วงของวันนี้นะครับก็ว่าฝนมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ110ของพื้นที่นะครับผมปริมาณก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็ส่วนมากก็ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดตอนเช้าเราเห็นว่าบางพื้นที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นได้นะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ 21 ถึง 24 องศานะฮะ 21 นี่ส่วนใหญ่เป็นทางตอนบนแล้วก็ทางจังหวัดน่านนะครับส่วนบริเวณอื่นก็จะมากกว่า 21 นะครับแต่ในช่วงกลางวันร้อนนะครับกลางวันก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
32 ถึง 35 องศานะครับผมครับ
ค่ะ
ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยเมื่อเช้าวัดได้ 11 องศานะครับผมนะ
อืมอากาศดี
ถ้าใครจะไปยอดดอยยอดภูนี่อากาศหนาวเย็นนะครับผมเที่ยวได้นะครับผมอาจจะเจอหมอกอะไรด้วยเพราะในช่วงนี้อากาศยังไม่ได้เย็นมากแต่มีอากาศอุ่นแบบนี้ก็จะมีทะเลหมอกให้เราดูได้สวยๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ไปเที่ยวก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำค้างที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เป็นไข้ได้นะครับผม
ค่ะ อ๋อ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ใช่
เดี๋ยว
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอามีสายเข้ามาใช่ไหม
มีสายเข้าค่ะค่ะเดี๋ยวขอสายแรกเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพรชัยพระรามห้าค่ะสวัสดี
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคุณอะไรที่คุณจุ๋มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำชื่อไม่ค่อยได้ขอคนแล้วก็ขอสวัสดีที่ใจชาญแล้วก็ที่ประสานงานฝึกอุไรแล้วก็ที่ รถยาด้วยนะครับที่รับสายผมเมื่อกี้นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็อยากจะสอบถามนิดนึงว่าทำไมเมื่อคืนนี้ฟ้าคะนองนานมากนะที่พระราม 5.4กรุงเทพนะครับ
ใช
ใช่่
ใช่
<laughs> มันเป็น
ทำไมมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ไอความกดอากาศสูงนี่แหละที่เขาแผ่ลงมาเรื่อยๆเขาซึมลงมาเนาะเขาไม่ได้แผ่มาให้บอกว่าให้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ถ้าเราไปติดตามลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของอากาศแล้วเนี่ยคือเขาแผ่ลงมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเมื่อคืนนี่แหละ
ใช่ใช่
ค่ะ
เอาครับผม ผม ที่บ้านมันมีพวกเครื่องมือสื่อสารแล้วพวกมันมีพวกวิทยุอะไรสื่อสารเนี่ยผมต้องปิดหมดเลยฮะ
เออ อืมอืม
อืมดีค่ะ
เพราะว่าไม่ปิดมันเข้าคลื่นไม่ได้เลย
ใช่
ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
ที่สมัครเล่นผมเนี่ยต้องปิดเลยต้องปิดนะฮะ
ใช่
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าไม่ปิดมันเข้าเครื่องแล้วมันเสีย
เดี๋ยวมันวิ่งมาไม่รู้ตอนไหนนะ
หนังสือ <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ แต่หมดเลยปิดหมด
ค่ะ
<laughs> อืมดีละ
มือถือมันถือเปิดสั่นไว้เพราะว่ามือถือนี่มันเข้าแล้วเวลาฟ้าคะนองนะครับ
อือฮึใช่
ใช่ยิ่งวิทยุ AM เนี่ยบางสถานีเวลาฟ้าผมเคยเปิดแล้วฟ้าคะนอง มันขึ้นลำฟุบเลยฮะวิ AM อ่ะนะมันขึ้นนะครับ
อืมถูก ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วอุเทศนี่
ว่าแค่ไหน
ฝนจะหมดเมื่อไหร่ครับผม สำหรับปีนี้
ฝนยังไม่มันยังไม่หมดขาดอะเพียงแต่มันอาจจะหายไปบ้างนะในเอาว่าในช่วงของสัปดาห์ถ้าหมดขาดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นของ
เดือนหน้าเลยเดือนที่จะ
ใน เดือนพฤศจิกาใช่
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณพรชัยพระราม5นะคะมาต่อที่คุณเจเจสมุทรสาครสวัสดี
ครับผม
ขออภัยค่ะสวัสดีค่ะคุณเจเจ
สวัสดีครับสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สมุทรสาครก็มีแดดแล้วก็มีไม่เป็นบางส่วนครับคุณชายครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยเจียยังสงสัยอยู่ว่า เนี่ยที่ว่าฉันบอกว่า มีฝนแต่ว่าไม่มีฝนฟ้าคะนองแต่ใช่ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองจริงๆหรือเปล่าครับช่วง2-3 วันเนี่ยครับ
ฝนทุกวันนี้ให้เป็นฝนฟ้าคะนองไว้ก่อนนะครับผม
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยพอให้ใจเห็นได้ว่าเนี่ยพอกลางวันปุ๊บมันจะร้อนมากๆเนาะ
ใช่
พอมีเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยอยู่ในเขตร้อนต้องสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นฝนฟ้าคะนองเพราะว่า
อืม อืม
ยะน้อยมากที่จะเป็นนั่นนะที่ว่าไม่ค่อยมีฝนฟ้าคะนองในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลแบบนี้
อืม
อืม เออแสดงว่าจะมีฝนฟ้าคะนองด้วยใช่ไหมครับวัน
ใช่ใช่ใช่
ถึงจนถึงวันที่สองใช่ไหมครับ
จะวันที่สองน่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับจะเป็นลักษณะของอาจจะรู้สึกว่าลมหนาวลงมานะ
อ๋อ อืมแสดงว่า วันนี้จะเป็นฝนช่วงบ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ฝนช่วงบ่ายๆเลยอะบ่ายแก่ๆไปหน่อยนะจนถึงหัวค่ำนี่แหละที่อาจจะมีฝนอือฮึ
อ๋อ อืมเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นว่ากรุงเทพมีฝนฟ้าแรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
ดูจากเรดาร์ครับ
อือฮึ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็น เมื่อวานนี้ตั้งแต่10 โมงเนี่ย มีบอกว่าตั้งแต่10 โมงเนี่ยมีฝนบอกว่า บนนี้เมฆต่ำมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึใช่ครับ
เมฆต่ำมากเลยแบบว่าสงสัยเอ๊ะมันมีฝนแต่ว่าเรดาร์ไม่ได้ เรดาร์เนี่ยไม่ได้บอกกลุ่มฝนเลยอะครับ
ครับช่วงนั้นมันอาจจะ เลยเขาเรียกไงช่วงเวลาที่เรดาร์ตกไปแล้วเนี่ยในช่วงนั้นฝนยังไม่ได้ปรากฏแล้วพอเวลามันเหลื่อมไปหน่อยนึงฝนมันตกลงมาแล้วในช่วงหลังจากเรดาร์ที่จะ
อ๋อ
หลังจากเรดาร์สแกนไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
และหลังจากนั้นแล้วเรดาร์มาสแกนใหม่ครับมันก็อาจจะไม่พบเพราะว่าฝนมันหยุดไปก่อน นะฮะ
อ๋อ เนี่ยเจ๊เนี่ยบอกว่าเนี่ยแสดงว่าวันเนี่ยวันที่ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็มี ก็ยังมีฝนช่วงบ่ายค่ำใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่เพราะว่าฝนช่วงเนี้ยอากาศค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงเพราะว่าจะลมหนาวก็จะลงไอ้ลมทะเลที่เราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันก็ตีขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในฝนในช่วงนี้อาจจะเป็นบ่ายค่ำหรือบางทีอาจจะเป็นในช่วงค่ำๆหรือในตอนเช้ามืดอย่างเงี้ยได้นะครับ
อ๋อ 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 อันนี้วันที่หนึ่งที่ว่าที่มวลอากาศเย็นลงมาเนี่ยจะฟ้าจะแรงใช่ไหมครับวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งฟ้าไม่ค่อยแรงแล้วไอ้ช่วงนั้นนะ
อ๋อ
มีช่วงเนี้ยสามวันนี้30 31วันที่หนึ่งจะเหลืออยู่ปลาย2 3อาจจะหยุดไปและสี่อาจจะมีมาใหม่นะครับผม
อ๋อสี่อ๋อสี่จะไม่อีกใช่ไหมฝน
อืม
อ๋อแสดงว่าเจอฝนหนาวฝนอากาศเย็นใช่ไหมครับ
ต้องรอดู ใช่ยังแปรปรวนมันก็เรียกว่าลมค่อนข้างแปรปรวน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ับ
ขอบคุณคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะมาต่ออีกหนึ่งสายนะคะสวัสดีคุณสำอางจากเพชรบุรีค่ะ
ผมครับ
สวัสดีครับคุณสิงห์สวัสดีครับคุณผอ.ชัยชาญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อากาศตอนนี้ก็ฟ้าหลวยครับนี่ลมอ่อน
อืม
แต่แสงแดดจ้าเลยวันนี้ฝนเยอะไหมครับเพชรบุรี
อืม ฝนเราก็ยังให้อยู่ประมาณ30-40%อยู่เนาะเพราะว่าฝนมันจะเคลื่อนจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนี่แหละนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เป็นลมอะไรครับ
ลมบางทีมันไม่ค่อยแน่ทิศเท่าไหร่นะเพราะในช่วงเช้าๆอาจจะมองเป็นลมฝ่ายเหนือได้แต่พอช่วงบ่ายๆจะเป็นลมฝ่ายใต้ที่ขึ้นมานะฮะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ แล้วความแรงประมาณเท่าไหร่ครับ
ความแรงก็อยู่ประมาณ10-25ได้ครับผม
ครับ คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นยังไม่สูงครับคลื่นอยู่ประมาณ1เมตรบางครั้งบางช่วงอาจจะต่ำกว่า1เมตรโดยเฉพาะช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายๆอาจจะขึ้นมา1เมตรได้ครับ
ครับ ครับฝั่งอันดามันฝนเยอะไหมครับ
อันดามันฝนเยอะครับผมฝนบอกว่า พอๆกับอ่าวไทยตอนกลางถึงตอนล่างอ่ะประมาณ60%ของพื้นที่นะฮะฝนตกหนักก็มีโอกาสครับผม
ครับ มีลมอะไรครับ
อันดามันจะเป็นลมตะวันตกที่เข้ามาก่อนในช่วงนี้นะครับผม
ครับ
นะฮะ
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ความเร็วอยู่ประมาณ10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นอันดามันช่วงนี้อยู่ประมาณ1เมตรบางครั้ง1-2เมตรครับ
ครับอุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิเพชรบุรีนะครับสูงสุดเมื่อเช้าเมื่อวานนะครับผม
ครับ
นะฮะ เมื่อวานอยู่32นะครับผมที่หาดเจ้านะและก็ต่ำสุด
ครับ ครับ
23.9 ครับเมื่อเช้าครับ
ครับแล้วจะมีความกดอากาศสูงกำลังแรงลงมาครับ
มีครับกำลังค่อนข้างแรงนะครับวันที่2มันเริ่มลงมาแล้วล่ะวันที่3 4ก็คงจะมีผลกระทบในเรื่องของทางด้านลมหนาวที่ลงมาถึงปากอ่าวไทยได้
ของนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณสำอางนะคะจากเพชรบุรีมาต่อที่คุณบัณฑิตกระบี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
พอดีอยากทราบว่า วันที่3เป็นต้นไปเนี่ยครับทางกระบี่ฝนตกหนักมากไหมครับ
จะมีฝนตกหนักมากไหมวันที่3เป็นต้นไปนะครับผม มีฝนมาเรื่อยๆนะฮะและอาจจะมีหนักบ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าฝนส่วนใหญ่อยู่ทางด้านฝั่งอ่าวไทยครับ
อ๋อครับที่ว่าลมหนาวจะลงมาใช่ไหมครับช่วงนั้น
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เราดูว่ากระบี่เนี่ย มันต้องมีช่องเขาเนาะที่จะผ่านจากนครกับสุราษฎร์ที่จะเข้าทางกระบี่บนๆนะ
อ๋อ ก็ มันได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับจะทำให้ฝนมีฝนใช่ไหมครับ
มีฝนการกระจายตัวของฝนนะทางกระบี่ยังมีได้อยู่ยังมีค่อนข้างดีนะครับผม
อ๋อครับจะมีพวกฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไหมครับช่วงนั้น
ลมกระโชกอาจจะมีบ้างนะครับฝนฟ้าคะนองมีอยู่ครับผมฝนฟ้าคะนองมีเพราะว่าทางด้านอ่าวไทยของเราเนี่ยฝนจะเยอะตั้งแต่วันที่2แล้ว นะฮะ แถบนี้เลยสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผม ครับครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณบัณฑิตจากกระบี่นะคะ แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งสายนะคะ คุณธวัชชัยสนามชัยเขต ฉะเชิงเทราสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ชัยชาญแล้วก็น้องจุ๋มพี่โอพี่รถปิยาแล้วก็ผู้ประสานทีมงาน Facebook Live ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิงเทราก็มีฟ้าคะนองตอน 10 โมงอะครับผม
อืม
แล้วก็มีฝนตกแต่ว่าตกไม่แรงอะครับผม
ครับ
แล้ววันที่ว่าพี่ชัยชาญบอกว่าที่ว่าวันที่ 4จะมีฝนนี่มันมีตัวการอะไรอะครับ วันที่ 4อะครับผม
มันมีลงมาก็ว่ามันเหมือนกับเป็นลักษณะของ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่อาจจะเคลื่อนผ่านเข้ามาตรงประเทศไทยซึ่งตัวเนี้ยเราก็เห็นแล้วล่ะตั้งแต่วันที่3เนาะวันที่3วันที่ 4วันที่5ก็จะเคลื่อนเข้ามาซึ่งอาจจะทำให้มีฝนที่เกิดขึ้นมันมีทั้งฝนและอากาศเย็นปนกัน
ครับ แล้วความกดอากาศสูงนี่เขาจะอยู่กับเรากี่วันนะครับพี่ชัยชาญ
ถ้าดูจากข้างบนลงมาเนี่ยในช่วง10วันเนี่ยคือมันมาตั้งแต่วันที่2เนาะแล้วก็น่าจะอยู่ยาวถึงวันที่7วันที่8ได้
ครับ อยู่
นะครับ
ครับ วันที่ 7ถึงวันที่ 8แล้วจะมีมาเสริมอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ช่วงนี้ความกดอากาศสูงจะลงมาเรื่อยๆครับผมเพียงแต่ว่าความชื้นบ้านเรามันยังดีอยู่ไงฝนมันก็เลยยังไม่หมด
จะมีกำลัง ครับ
มีทั้งอากาศเย็นและฝน
กำลังนี่จะแรงและกรมอุตุจะมีประกาศคำเตือนหรือเปล่าครับอยากจะทราบข้อมูลนะครับ
กำลังพิจารณาข้อมูลกันอยู่ครับพอดีผมลงมาก่อนนะฮะในเรื่องของความแปรปรวนของอากาศน่าจะมีการออกนะเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงไปค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ซึ่งอาจจะมีผลต่อสุขภาพนะ
โอ้
ค่ะ
ครับแล้วก็ คลื่นลมในอ่าวไทยอาจจะแรงขึ้น นะครับ และภาคใต้มันฝนเพิ่มด้วยไงอาจจะมีฝนตกหนักที่หนักมากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
แล้วอุณหภูมิที่ฉะเชิงเทราวันนี้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับสนามชัยเขตครับผม
สนามชัยเขตที่ผ่านมานะ
ครับ
ตอนเช้าสนามชัยเขตอ่ะ 25.0 เนาะแต่เมื่อวานเนี่ยกลางวันอยู่
ครับ ครับ
34.4 ซึ่งถ้าว่าสนามชัยเขตอ่ะอุณหภูมิก็อาจจะลดลงในช่วงของวันที่3วันที่4นะ
ครับแล้วพรุ่งนี้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ24 25นี่แหละครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณธวัชชัยจากสนามชัยเขตนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เรามาต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ ยังรายงานภาคยังไม่ครบกันเลยนะคะวันนี้ได้รับการต้อนรับจากทางบ้านมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาต่อที่ภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะในวันนี้อาจจะมีฝนอยู่บ้างนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่นะครับที่เป็นฝนฟ้าคะนองก็จะเป็นนั่นน่ะ อยู่ที่จังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมานะครับซึ่งในช่วงนั้นจะเป็นช่วงรอยต่อของพื้นที่ภาคนะครับซึ่งก็มีแนวภูเขาด้วยซึ่งอาจจะก่อให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองได้ง่ายกว่าแต่ในพื้นที่เนี่ยจะเป็นหน้าหนาวฝนธรรมดาฝนฟ้าคะนองอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสนะครับแต่สูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสนะครับผม ซึ่งก็มีรายงานในเรื่องของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับผมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ยเป็นยอดภูนะครับก็ต่ำสุดอยู่ประมาณ 14 องศานะฮะที่จังหวัดเลยนะครับนะฮะ ที่ภูเรือที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับผม
อืมค่ะ
ส่วนภาคกลางนะครับผม ในวันนี้ยังให้ฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ30%ของพื้นที่นะครับพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นทางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับผมนะฮะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศานะครับสูงสุด 32-35 องศานะครับ สำหรับภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ40%ของพื้นที่นะฮะเราจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้แต่บริเวณภาคตะวันออกก็คือมียอดเขาสูงอยู่ที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งเราวัดได้ที่เขาเขียวนะที่สถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียวนะครับที่เราไม่ได้มีที่วัด
อือฮึ
ที่เขาเขียวของเราก็ต่ำสุดอยู่ประมาณ 18 องศานะครับสามารถ้ไปเที่ยวได้นะครับอากาศเย็นเกือบตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะที่เขาเขียวนะครับ
โอ ก็ไม่ไกล ค่ะ
ใครอยู่แถวแถวภาคกลางหรือภาคตะวันออกไปเที่ยวได้เลยนะครับ
ค่ะ
ภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็วันนี้ฝนคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ60%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับทางด้านเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ชุมพร ขอไปครับชลบุรีเขาสลับผิดมา นครศรีธรรมราชชุมพรสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับมีโอกาสได้เกิดทุกพื้นที่แล้วนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิของภาคใต้อยู่ 23-26 องศานะครับต่ำสุดและสูงสุด 31-35 นะครับคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็พอๆกันนะครับมีฝนอยู่ประมาณ60% ของพื้นที่
ค่ะ
และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลนะครับ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศานะครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกับข้อความที่ Facebook Live นะคะ ทักทายคุณวิสิตนะคะที่ส่งสติกเกอร์เข้ามานะคะ มีหลากหลายข้อความนะคะ คุณสุภกรนะคะ วันนี้ความชื้นมีไหมครับชลบุรี แหลมฉบังเมื่อคืน ฝนเลียบทะเลฟ้าแรงวันนี้พอมีไหมครับ
วันนี้พอมีอยู่ถ้าดูจากเรดาร์เองเนี่ยเราก็จะพบได้นะครับว่ามันมีฝนอยู่นะตอนนี้ก็คือทางเขาของนครนายก
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ทาง สระแก้ว ปราจีนฉะเชิงเทราที่มาทางท่าตะเกียบเนาะ
ค่ะ
สนามชัยเขตอย่างเงี้ยก็มีบ้างแล้วนะครับแล้วก็ชลบุรีตอนนี้ก็มีอยู่ทางบ้านบึงนะครับ นะบ้านบึงตัวเมืองมีบ้างแล้วก็บ่อทองทางระยองก็จะมีทางแถวเขาชะเมาตรงนี้นะครับผมนะแต่ก็กลุ่มฝนพวกนี้นะครับก็จะมีการเคลื่อนตัว
ค่ะ
ที่ มันเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับเคลื่อนตัวค่อนข้างช้าเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมลมอ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่าทิศทางเขาคือเคลื่อนลงจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือลงมาทางทิศ ตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับผม
ค่ะ งั้นก็คุณพิทักษ์พงศ์นะคะ ขอแดดแรงหน่อยทางสุรินทร์ไม่ได้ตากข้าวมา3วันติดกันแล้วฝนตกค่ะ
สุรินทร์อ๋อใช่อีสานตอนล่างมีฝนนะฮะ
อืม
แล้วว่าจะขอแดดแรงหน่อยเดี๋ยวดูผมดูภาพถ่ายดาวเทียมให้ เมฆยังเยอะอยู่นะครับผมก็คงอิทธิพลในหย่อมที่อยู่ทางด้านทะเลใต้มันยังไม่หมดไปนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
ที่จะมีแดดแรงก็น่าจะช่วงของวันที่2วันที่3นี่แหละ
อ
นะครับผมื
ม
ที่ฝนจะค่อนข้างหายไปและแดดค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะมาต่อที่คุณวัฒนานะคะ อุบลจะมีฝนวันไหนครับ
บนวันนี้อาจจะมีเล็กน้อยอยู่บ้าง
อื
นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะในช่วงนี้อุบลฝนน้อยครับผม
ม ค่ะ แล้วก็คืนนี้จะบุกมาอีกไหมคะฝน น่าจะเป็นที่กรุงเทพมั้งคะ
ฝนกรุงเทพนะ <laughs> ไม่เท่าแล้วฮะก็คือเมื่อวานเขาตกไปค่อนข้างเยอะแล้ว
<chuckles> แต่เมื่อคืนฟ้าร้องแรงมากนะคะ
ใช่ใช่วันนี้ก็ยังมีฟ้าคะนองอยู่นะ
ค่ะ
ครับก็อยู่ 30-40% ได้นั่นแหละครับผม
คุณบอลสอบถามมาว่า บางแสนสุดสัปดาห์นี้มีฝนไหมครับ
บางแสนสุดสัปดาห์คือวันที่25 26เอ้ยไม่ใช่ วันที่1วันที่ 2วันที่1อาจจะยังคงมีลงเหลืออยู่นะวันที่2ไม่น่าจะมีละ
ค่ะ ค่ะคุณเมธีสุพรรณบุรีจะมีฝนตกไหมคะ
สุพรรณไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้ามีก็มีฝนเล็กน้อยได้ในช่วงนี้นะ1-2วันนี้หลังจากนั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะคุณโมเดลกระบี่ตอนนี้กับอากาศร้อนครับพอจะมีฝนวันไหน เดี๋ยวขอโทษนะคะข้อความเด้งพอจะมีฝนไหมวันนี้
มีอยู่บ้างนะ มันไม่ได้ขาดหายไปเลยวันนี้ยังมีอยู่แต่ว่าปริมาณน้ำฝนอาจจะยังไม่ได้เยอะอาจจะเป็นเล็กน้อยปานกลางอยู่บ้างนะครับ นะฮะ
คุณศิวลีกุยบุรีวันนี้จะมีฝนไหมคะ
กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับผมมีครับมี
ค่ะ นะคะ อ๋อพี่ อยากทราบข้อมูลความรู้เรื่องฟ้าร้องแรงๆเราได้พูดกันไปช่วงต้นไลฟ์นะคะ
ครับ
ค่ะรบกวนลองย้อนดูนิดนึงนะคะเดี๋ยวพอดีวันนี้เวลาเราน้อยมากเลยข้อความเยอะมากนะคะต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวลองย้อนดูต้นไลฟ์นะคะเพราะว่าผอ.ได้อธิบายไปให้แล้วนะคะคุณสมเกียรตินะคะนครปฐมวันนี้ วันที่1ฝนตกทั้งวันหรือบ่ายค่ำและตกหนักมากน้อยแค่ไหนครับ
นครปฐมวันที่1นะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงเย็นค่ำ
ค่ะ
ครับ
โอเคถ้าชนะสุราษฎร์ธานีฝนจะตกไหมคะ วันนี้วันไหนบ้าง
วันไหนบ้าง
ค่ะ
โอ้ระบุยากแท้
<laughs> ถ้าชนะสุราษฎร์ธานีฝนจะตกไหมคะวันไหนบ้าง
มีฝนนะมีฝนเพราะว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยคือในช่วงนี้ฝนยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่มีฝนอยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่มีเพิ่มขึ้นนะก็คือลมเหนือที่มันลงมาดีๆก็จะเป็นในช่วงของ 3 4 5
ค่ะแล้วก็คุณบุญรัตน์นะคะ สมุทรปราการตอนเย็นวันนี้มีฝนไหมครับ
ตอนเย็นสมุทรปราการวันนี้นะครับมีโอกาสเจอไหมมีอยู่บ้างนะฮะเดี๋ยวผมดูเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะจากแบบจำลองเองเนี่ย
ค่ะ
วันนี้คือวันที่30นะครับผม เพราะเท่าที่ดูมามันจะเป็นในช่วงของบ่ายแก่ๆสมุทรปราการตรงบริเวณไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะฮะค่าฝนที่เกิดขึ้นเองเนี่ย
ค่ะ
คือในช่วงบ่ายมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วนะครับผมแต่ก็จะเน้นออกมาทางบางบ่อบางพลีออกมามากกว่านะครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็นในตัวของสมุทรปราการเองอาจจะน้อยหน่อยนะครับผม
มีน้อยนะคะ ค่ะแล้วก็ อยากทราบว่า นครสวรรค์เมื่อไหร่ฝนจะหมดคะ
มันจะเริ่มน้อยลงดีกว่าเริ่มน้อยลง เริ่มน้อยลงแต่ว่าในช่วง นี้ก็ฝนก็ไม่ได้เยอะแล้วนี่ทางนครสวรรค์นะครับฝนก็ไม่ได้เยอะแล้วแต่ก็จะยัง พอไอ้ช่วงที่ฝนน้อยจริงๆก็จะเป็น2-3เนาะ2-3 2-3 4แล้ววันที่5อาจจะมีฝนเข้ามาอีกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะ
และตอนนี้นะคะ อยากจะขอรบกวนผอ.ช่วยสรุปสภาพอากาศ 24 ชั่วโมง แล้วก็ลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้าค่ะ
ครับผมใน24ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยยังมีความแปรปรวนอยู่นะฮะยังมีลักษณะของฝนอากาศยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ยกเว้นทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือในบางพื้นที่ที่มีอากาศเย็นได้บ้างนะครับผม
ค่ะ
ฝนทางประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยนะครับฝนที่มีมากก็คือทางด้านภาคใต้ฝนอยู่ 60% และคลื่นลมยังไม่ค่อยแรงนะครับ
อืม
ส่วนใน7วันข้างหน้านะครับผม
ค่ะ
ในช่วงวันที่30จนถึงประมาณวันที่5นะครับ30 31สภาพประเทศไทยตอนบนเองยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าในช่วงของ1 2 3เองเนี่ยความกดอากาศสูงเริ่มที่จะแผ่ลงมาใหม่นะครับซึ่งอาจจะทำให้มีฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงแรกๆหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงก็คือวันที่2วันที่3เองเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงและอากาศก็จะเริ่มเย็นลงได้นะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิก็จะลดลงไปได้
ค่ะ
2-4 บางที่อาจจะ 3-5 ได้เหมือนกันนะครับส่วนในบริเวณอื่นก็อาจจะเป็น 2-3 นะครับกรุงเทพมหานครเองจะลดลงไปได้ 1-2 นะครับแต่
อืม
ก็สัมผัสถึงความเย็นของอากาศได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็หลังจากนั้นแล้วเองเนี่ยในวันที่4วันที่5เองเนี่ยมันจะมีลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกหรือบางทีอาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ได้นะครับที่เข้ามาอยู่ทางด้านทะเลจีนใต้และเวียดนามซึ่งอาจจะทำให้ฝนในบ้านเราอาจจะมีขึ้นมาได้ในช่วงนั้นก็จะเป็นทั้งฝนและอากาศเย็นและคลื่นลมบริเวณทางด้านอ่าวไทยก็จะแรงขึ้นด้วยและภาคใต้เองก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงของ2
อืม
3 4 5นะครับผม
ค่ะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ทุกท่านเลยนะคะแล้วมาพบกับ รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยม อุตุของเราได้ใหม่นะคะที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะพี่ตูนนะคะคุณชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะที่มาอัปเดตสภาพอากาศให้ฟังกันในวันนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านเราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจาย